สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากคลิป BLACKPINK MV ปะทะความจริงในครั้งที่แล้วได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ได้มีหลายคนนะครับบอกให้แอดทำคลิปนี้อีกรอบ และแอดก็ขอขอบคุณสำหรับยอดวิวหนึ่งล้านวิวในครั้งแรกของแอดในคลิปนั้น บอกได้เลยนะครับว่าแอดมินตกใจมากที่เห็นยอดวิวขึ้นเยอะกว่าปกติ ซึ่งคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาทำตามคำขออีกครั้ง โดยคลิปนี้นะครับคือ BLACKPINK MV ปะทะความจริง อี พี สอง แอดมินนะครับจะพาไปดูว่าสี่สาว BLACKPINK นั้น เวลาอยู่ใน เอ็ม วี กับเวลาถ่าย เอ็ม วี นั้นแตกต่างกันขนาดไหน และพวกเธอนั้นจะน่ารักกันขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ อ๋อแล้วก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ แอดมินก็ขอขอบคุณอีกรอบนะครับในการติดตาม ซึ่งแอดมินเคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับว่าแอดมินตั้งเป้ายอดผู้ติดตามไว้ที่ หนึ่งแสน แต่ไปๆมาๆนะครับอยู่ดีๆก็ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เฉยเลย ซึ่งทั้งๆที่เดือนที่แล้วนะครับเพิ่ง เก้าหมื่นสามพัน เอง แอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่สนใจในคอนเทนต์ของแอดแล้วก็กดติดตาม แอดจะพยายามหาเวลาว่างทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูเยอะๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มที่ฉากแรกกันเลยนะครับ ฉากแรกเป็นของเจนนี่ ซึ่งฉากนี้นะครับเธอได้รับบทเป็นผู้ป่วยทางจิต และอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งการแสดงใน เอ็ม วี ของเธอนะครับ เธอดูคลั่งแล้วก็จับทิศทางไม่ได้ แต่พอมาที่เบื้องหลังนะครับ เธอดูน่ารักมากๆเลย และเธอนะครับยังตั้งชื่อให้ตัวเองว่า
My name is One Eye Larry.
และเจนนี่นะครับเธอได้สวมบทบาทตลอดเวลาที่ถ่ายเลย เธอนะครับต้องแสดงเป็นโรคจิตนิดๆ เธอนั้นยิ้มบ้างเศร้าบ้างหัวเราะบ้าง เพราะว่าจิตของเธอนั้นต้องไม่นิ่ง ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าการที่เจนนี่รับบทเป็นผู้ป่วยโรคจิตครั้งนี้ เจนนี่นั้นเธอสามารถตีบทได้แตกมากๆ ทั้งการแสดงสีหน้าและท่าทางนะครับ แอดบอกเลยนะครับว่าแอดก็แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของพี่ใหญ่จีซูของเราในเพลง Kill This Love และการแสดงในฉากนี้นะครับเธอต้องยิงตัวเอง เพราะว่าตัวเธอที่กำลังถูกยิงนะครับคือความอ่อนแอ และจีซูที่แข็งแกร่งกว่าก็ต้องการจัดการความอ่อนแอนั้นออกไป และพอมาที่เบื้องหลังนะครับบอกเลยเลยว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากๆ เพราะว่าพี่จีซูนะครับเธอต้องเล็งธนูไฟ และมันก็สวยงามถึงขั้นที่พี่จีซูต้องร้องว่า มาต่อกันที่ฉากต่อมานะครับเป็นฉากทุบรถของลิซ่าในเพลง Love Sick Girl นะครับ ฉากนี้นะครับที่เธอต้องทำก็คือการทุบรถที่เปรียบเสมือนผู้ชาย เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับป้ายทะเบียนรถจะมีคำว่า Bad Boy อยู่ และลิซ่าก็กำลังจัดการโดยการทุบ ซึ่งพอมาที่เบื้องหลังเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าลิซ่าต้องทุบรถนั้นจริงๆ ซึ่งลิซ่านะครับก็ทุบทุบทุบไปเรื่อยๆจนกระจกทะลุ และลิซ่านั้นได้ใช้กำลังทุบหลายทีจนแตก ซึ่งเธอนั้นเจ็บมือเลย แต่ด้วยจิตวิญญาณช่างภาพนะครับเธอก็ยังไม่ลืมที่จะบันทึกภาพเอาไว้ อารมณ์ศิลปินจริงๆเลยนะคนนี้ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของท่อนฮุกแรกในเพลง Love Sick Girl เป็นฉากที่จีซูเจนนี่โรเซ่ลิซ่านะครับออกมาเต้นรวมทุกคน โดยด้านหลังนะครับมีคำว่า born die alone ซึ่งมันแปลได้ว่าเกิดและตายอย่างโดดเดี่ยว หรือเกิดและตายคนเดียวนะครับ ก็นั่นแหละครับพวกเธอก็ได้มาเต้นด้วยกัน ซึ่งใน เอ็ม วี นะครับพวกเธอดูมีความสุขและก็สดใสมากๆ ซึ่งพอตัดภาพมาที่เบื้องหลัง ตัดภาพมาที่เบื้องหลังนะครับโรเซ่กำลังพยายามทำตัวเองให้อบอุ่นอยู่ โดยการกระโดดไปมานะครับเพื่อให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสถานที่ที่สี่สาวไปถ่ายนะครับน่าจะหนาวมากๆ โดยเฉพาะโรเซ่นะครับเธอน่าจะหนาวเป็นพิเศษนะคนนี้ และก่อนถ่ายทำนะครับทั้งสี่สาวต่างกระโดดไปมา เพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับแล้วก็ลดความหนาวด้วย ตอนนั้นนะครับมันน่าจะหนาวมากๆจริงๆนะดูจากแต่ละคนแล้ว และพอเริ่มถ่ายนะครับทั้งสี่คนก็ได้แสดงความเป็นมืออาชีพออกมา พวกเธอได้เริ่มเต้นกันโดยไม่มีท่าทีว่าเคยหนาวมาก่อน แล้วก็สามารถถ่ายออกมาได้อย่างสวยงามนะครับ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของโรเซ่ในเพลง Love Sick Girl เหมือนกัน ฉากนี้นะครับมีอยู่สองอารมณ์ก็คือ เป็นฉากที่เธอมีความสุขกับแฟนของเธอ แล้วก็สลับฉากเป็นฉากที่เธอทะเลาะกับแฟนของเธอ ซึ่งพอตัดฉากมาดูเบื้องหลังนะครับ ฉากนี้สำหรับโรเซ่นั้นเธอต้องร้องไห้จริงๆ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วลุกขึ้นมานะครับเธอยังสะอึกอยู่เลย ซึ่งโรเซ่สำหรับแอดนะครับแอดนับถือใจโรเซ่มากเลย เพราะว่าแอดมินสังเกตมาหลายทีแล้ว ใน เอ็ม วี นั้นโรเซ่มักจะได้ฉากที่ถ่ายยากๆ แต่โรเซ่นะครับก็ไม่มีความกลัวไม่มีความกดดันเลย เธอน่าจะสนุกด้วยซ้ำ
몇 번을 말해. 나 저 핑크 싫다니까. 이랑 색깔 똑같잖아.
และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เธอร้องไห้นะครับเพราะว่าเธอไม่ชอบสีชมพูที่เขาซื้อมา ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของเจนนี่ที่เธอต้องแรปบนรถถัง และเจนนี่นะครับดูจะชิลมากนอนโยนป๊อปคอร์นเล่นบนรถถัง ฉากนี้นะครับเป็นฉากแรปสไตล์คนรวยนะแอดว่า แต่ในความจริงนั้นการโยนป๊อปคอร์นเข้าปากนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เจนนี่นั้นเธอต้องโยนตั้งหลาย take เนี่ยกว่าจะได้ ฉากต่อมานะครับเป็นฉากวิกจินตลาในตำนานของพี่จีซู ฉากนี้นะครับพี่จีซูต้องใส่วิกผมสีชมพู แล้วก็สะดุดเท้าตัวเองล้มนะครับ ฉากนี้เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่มันแฝงไปด้วยความหมายหลายอย่างเลยแอดว่า การที่เรามีชื่อเสียงนะครับ แม้เราจะทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียวก็พร้อมที่จะมีคนมาด่าซ้ำเติมเรา และการถ่ายทำฉากนี้นะครับพี่จีซูต้องล้มไปใส่เบาะ แถมพี่แกนะครับก็ดูสนุกมากๆในการรับบทครั้งนี้ แต่เอาจริงๆนะครับไม่ว่าทรงผมไหนก็ไม่สามารถทำร้ายจีซูได้เนาะ ต่อมานะครับเป็นฉากของลิซ่า ฉากนี้นะครับเธอต้องแรปอยู่ในห้อง และในฉากนะครับก็ได้มีนกตัวหนึ่งเข้าซีนกับเธอ ซึ่งใน เอ็ม วี นะครับลิซ่าเหมือนเป็นเจ้าของของนกตัวนี้ แล้วนกนะครับก็ดูจะเชื่อฟังลิซ่าดี แต่พอไปดูเบื้องหลังนั้น ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของลิซ่าในเพลง Stay ฉากนี้ลิซ่าต้องเต้นระบำท่ามกลางความเงียบนะครับ ซึ่งที่ที่ลิซ่าอยู่นะครับเป็นเหมือนตึกร้าง และลิซ่ากำลังเต้นรำอย่างมีความสุขและสนุกอยู่คนเดียว พอมาดูที่เบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี นะครับ สถานที่ที่ลิซ่าถ่ายนั้น วาย จี ได้เซตออกมาให้มันเหมือนตึกร้าง แล้วหลายคนก็อาจจะรู้นะครับว่าลิซ่านั้นกลัวผีมากๆ นั่นก็ทำให้ลิซ่าพาไปดูว่าที่ที่เธอถ่ายนั้นมันน่ากลัวขนาดไหน ต่อมานะครับเป็นฉากของโรเซ่ ในซีนนี้นะครับโรเซ่ต้องกอดกับผู้ชาย แน่นอนนะครับว่าฉากนี้ไม่ค่อยถูกใจเมนของโรเซ่เท่าไหร่นัก ในตอนที่โรเซ่กำลังกอดนั้นทุกอย่างกำลังลุกเป็นไฟ ในตอนถ่ายนะครับโรเซ่ก็มีความตื่นเต้นอยู่ แต่ก็มีคนที่ตื่นเต้นกว่านะครับ แล้วก็ได้ทำการวิ่งถ่ายภาพไปทั่วเลย ส่วนเจนนี่กับจีซูนะครับก็ยืนเขินกันอยู่ด้านหลัง และตัดภาพมาที่โรเซ่นะครับ เธอต้องพยายามหุบยิ้มเอาไว้ เพื่อที่จะไม่หัวเราะ และก็แน่นอนนะครับโรเซ่แสดงออกมาได้ดีตามเคย แต่ขณะที่โรเซ่กำลังจริงจังกับการแสดงอยู่นั้น ก็ได้มีผู้หญิงสองคนนะครับทำการเลียนแบบอยู่ด้านหลัง ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเลยนะ ต่อมานะครับเป็นฉากของลิซ่า เธอนั้นยืนอยู่บนสะพาน และแน่นอนนะครับว่าเพลง Playing with Fire ก็ต้องจุดไฟสิ ลิซ่านั้นยืนแรปท่ามกลางไฟที่ลุกท่วม พอมาที่เบื้องหลังนะครับ วาย จี ก็ได้เล่นใหญ่อีกแล้ว ทำการจุดไฟจริงซะเลย แอดว่าฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ทรงพลังมากๆเลยสำหรับลิซ่า และสีผมของเธอนะครับทำมาให้มันเข้ากับไฟด้วยแหละ แล้วฉากนี้เนี่ยก็อลังการจนพี่จีซูตกใจเลยนะครับ
뜨거? 아니?
แล้วก็ฉากนี้นะครับลิซ่าต้องแรปด้วย ในขณะที่ลิซ่ากำลังแรปอย่างเท่นะครับก็มีสามสาวให้กำลังใจอยู่ด้านหลัง ต่อมานะครับเป็นฉากสุดท้ายแล้วในคลิปนี้ และในซีนนี้นะครับอยู่ในเพลงไอศครีม แล้วก็ได้มีหมามาเข้าซีนกับโรเซ่ด้วย ซึ่งหมาตัวนี้นะครับชื่อว่ามันจู แล้วจากที่ดูนะครับโรเซ่น่าจะเอ็นดูมันมากๆเลยนะ จะไม่เอ็นดูได้ยังไงนะครับ เพราะว่าตอนถ่าย เอ็ม วี นั้นมันจูอยากไปวิ่งเล่นนะครับ ซึ่งโรเซ่ก็ตามใจมันจู เธอจึงตามมันจูไป มันจูอยากไปไหนนะครับโรเซ่ก็วิ่งตาม แล้วงานนี้โรเซ่ก็ไม่ได้สนใจชุดแล้วว่าแพงขนาดไหน เธอแค่หอบกระโปรงแล้วก็วิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับ จากที่เห็นนะครับโรเซ่ตามใจและเอ็นดูเจ้ามันจูสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปของแอดมินก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ